ทำอะไรตูน
ฉันก็ถ่ายคลิปดิฉันเป็นอาชีพยูทูบเบอร์ฉันก็ต้องถ่ายคลิปตลอดเวลานะคะอยู่บ้านก็ต้องถ่ายคลิปให้คนเขาดูเพราะว่าเป็นเน็ตไอดอลไงคะก็ต้องดูคลิปกันตลอดเวลา
Mini skirt on, dip my body in glitter. Platform sneakers over. I know when he come, he ain't never gonna leave me.
วันนี้จะกินอะไรลูก
ฮะ
วันนี้จะกินอะไร
ฉันยังไม่กินจะถ่ายคลิปก่อนฉันเป็นเน็ตไอดอลเนี่ย <laughs> แล้วแกทำอะไรอะอาชีพแกคืออะไรเนี่ย
แม่บ้านไง
แม่บ้านใคร
แม่บ้านเอลี่แบคโคบ้า
อ้าว เธออยู่บ้านหลังนี้ได้ยังไง
ฉันอยู่มานานแล้ว อยู่ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ
อะ งั้นวันนี้ฉันจะติดตามชีวิตแก
ติดตามไปไหน
ติดตามว่าแกทำอะไรบ้างเนี่ยตอนเย็นอันนี้ตอนนี้4 โมงเย็นระยะใช่ปะกี่โมงกินดูดินาฬิกา5 โมง
5 โมงจะไปไหน
ฉันติดตามชีวิตเธอว่าเธอจะทำอะไร5 โมงนี้
ต้องจะไปซื้อกับข้าว
ทำให้ฉันทานเหรอ
ใช่
กับข้าววันนี้เมนูมีอะไรบ้างเช่น
อยากกินน้ำพริกไหม
ก็ได้นะ
น้ำพริกหนุ่ม
อุ้ยมีน้ำพริกสาวไหมแบบผู้หญิง น้ำพริกหนุ่มอะไรอีก
แล้วก็ ไข่ต้ม
ธรรมดามาก
แล้วก็จะเป็นต้มอะไรดี ต้มจืดไหม
เอาเวอร์เลยอะเหมือนอาหารชาววังอะ
ฉันอะไรแล้วพ่อเบอร์
ต้มซี่โครงหมูอะไรเงี้ย
ต้มซี่โครงหมู ได้แล้วก็ อะไรอีกอย่างนึง
อะไร ต้มผัดแกงทอดมา
ทอดด้วยเหรอ
ทอดด้วย
เอาแกงฟักทองไหม
แกงฟักทองเหรอ
อยากกินไหม
แกอยากกินเหรอ
แกงฟักทองใส่หมู
แล้วแกไม่คิดไว้ว่าแกจะกินอะไร
อ้าวก็คิดเนาะคิดว่าน้ำพริกหนุ่มไข่ต้ม
โอ๊ยกินธรรมดามากไม่กินแบบเน็ตไอดอลเลย
อันเน็ตไอดอลเขากินยังไง
กินเวอร์น้ำพริกหนุ่มไข่ต้ม
แล้วอะไร เน็ตไอดอลเขากินยังไง
เอาไปตลาดกันดีกว่าไปดูก่อนว่ามันมีอะไรน่ากินบ้างบ้านตูนนะคะตอนเย็นก็จะแบบเด็กๆเขาจะมาเล่นกันตรงสวนสยาม
ไป งั้นเราก็ไป
เขาจะเล่นตรงสวนสนุกตรงนั้นเจียวจ้าวเชียวแล้วคุณคือบ้านเนี้ย ตากผ้าทุกวัน ไม่รู้เอาเสื้อผ้าจากไหนมาตากนะแต่ตากทุกวันเป็นแม่บ้านที่อันนี้เกินอะขยันเกิน
อันนี้เสื้อผ้าพวกเธอทั้งนั้นแหละค่ะเล่นน้ำกันทุกวัน
<laughs> อันนี้เพิ่งหมดช่วงสงกรานต์ไปเนาะ
เล่นน้ำกันทุกวัน
แล้วเธอได้ไปไหนมาปะ
ไม่ได้ไปไหนเลย
ทำไม
สงกรานต์บอกเลยเป็น เฝ้าบ้าน
ทำการแว้นกันไปนะคะ สำหรับตลาดเพราะว่าในซอยที่เราอยู่อ่ะมันมีตลาดแบบเยอะมากใช่ไหม
ใช่ ตลาดเยอะ
ตลาดเยอะก็คือตอนเช้าก็เธอก็จะไปซื้อของ ทำกับข้าวแล้วแต่ว่าวันนี้
ใช่
ซื้อของทำกับข้าวตอนเย็นถึงละตลาดสดของเราที่แม่ดิฉันชอบมาช้อปปิ้งนะคะ ก็คือชื่อตลาดว่า
ตลาดกลาง
<laughs>
เขาบอกว่าตลาดกลางลูก
นี่ไงร้านนี้ไงไม่ซื้ออ๋อ
มีข้างในก็มีนะ
ไปดูข้างในก่อน
ไปดูข้างในไหม
เธอเคยมาตลาดนี้ด้วยเหรอเนี่ย
เคยสิ
เคยมาได้ไง
ฉันอยู่ลาดพร้าวมา
อุ๊ยวันนี้จะกินขนมหวาน
3 เดือนฉันก็ขี่รถวนไปวนมา แถวนี้รู้หมดแหละ101ก็รู้
แล้วขับไปมายัง
โอ้โหไปมาทั่วแล้วลูก
โอ้แล้วมีแฟนยังขับรถเล่นอ่ะ
ไม่มี
<laughs>
สรุปว่าเอาปลาทูนะ
เอาไปทำอะไร
น้ำพริกปลาทูไง
แล้วก็ใส่เป็นน้ำพริกหนุ่มใส่ปลาทู
น้ำพริกปลาทู
แล้วเป็นน้ำพริกหนุ่มอ่ะ
น้ำพริกหนุ่มไม่เอาเอาเป็นน้ำพริกปลาทู
คือตอนนี้เจออะไรก็คือเอาไปก่อนเหรอ
ไม่เอาน้ำพริกปลาทูนี่แหละ
โอเคโอเคแล้วตอนแรกบอกน้ำพริกหนุ่ม
อร่อย น้ำพริกปลาทูก็อร่อย
หลายใจอ่ะ
แล้วก็จะเอาผักไปแอมไหม
แล้วแต่
วิธีการเลือกก็เลือกผักที่สดลูกนี่ของเขาก็สดนะ
ดูยังไงอะ
นี่ สด
ดูไม่เป็น
ของเขาก็สด
เขียวสดเงี้ยเหรอ
สดใช่ไหมคะแม่ค้า
สดไหมคะ
ยังไม่ได้ทำก็สด
อะไรนะ
ยังไม่ได้ต้ม
เสร็จแล้วผัก
เดี๋ยวไปแวะร้านนู้นนะลูก
มาร้านไหน
นู้นเนี่ย
เอาอะไรซื้ออะไร
ซื้อหอมแดงอะไรตูนจะต้มกระดูกหมูใช่ไหม
เออ ซื้อกระดูกหมู
กระดูกหมู
อ๋อ
แล้วก็ อะไร
แค่นั้นแหละ
อีกอย่างนึงที่ตูนบอกเมนู
ผัดกะเพราปลาหมึก
ปลาหมึกไง
เออ และอะไรอีกอย่างหนึ่ง น้ำพริกจบ
จ้ะ
ไข่เจียว
ใช่ ใช่ ไข่เจียวก็ไข่ที่บ้านมีไงลูก
โอเค มา ร้านที่สอง ซื้ออะไรจ๊ะ
ซื้อหมูค่ะร้านหมูต้องซื้อหมูค่ะ บาย
<laughs> เอาซี่โครงหมูนะ ไปต้มให้มันนุ่มๆเลยนะ
โคหมู มีไหมเอาอีกไหม
เออนั่นแหละเอานั่นแหละ
แต่ อันนี้น่ากินอยู่นะ
อะไรนะ
อันนี้น่ากินอยู่เพราะว่ามันต้มได้
ใช่
ทั้งกระดูกทั้งเนื้อ
เอาไปเผื่อด้วยเผื่อทอด
ทอด
แบบพรุ่งนี้ มีดที่บ้านคมไหมเนี่ย
เอ๊ะเขาสับให้ลูก
เออเขาจะสับให้ปะ
สับเคยมาซื้อเขาสับให้นะ เราจะเอาหมูสับไปสักหน่อยไหมไปผัดกะเพรา
ได้
ปลาหมึก
พอไหมล่ะ
พอ
ซื้อก็ซื้อเผื่อติดตู้เย็นไว้ก็ได้นะ เดี๋ยวไม่มีอะไรทำให้ฉันกินอีก
ได้
วันนี้ฉันออกมาจ่ายตลาดนะคะ
ร้าน ค่ะร้าน
จ่ายเงินให้ค่ะ
อ่ะถือค่ะเดี๋ยวจะเอาหมูนี้ไป หมูสับไปผัดกะเพรา
เยอะ เยอะไหม
ก็ไม่เยอะแต่หมูที่นี่
ฝากหั่นได้เลยไหมจ๊ะ อันซี่โครงอ่ะจ๊ะ
หั่นซี่โครงนะคะ
จ้ะเราไปไหนต่อ
ไปแม็กเวลู
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ก็ยังขาดปลาหมึกเครื่องต้ม
โอเคโอเคป่ะ let's go let's go ข้าวแต่ละมื้อนี่คือเหนื่อยเหมือนกันเนาะ
เหนื่อยค่ะต้องหาเครื่องครัว นึกออกไหมลูก
ต้องหาวัตถุดิบ
วัตถุดิบแล้วก็เครื่องครัวอย่างบางที ตอนเช้าบางทีก็ลืมของบางทีขี่รถไปตลาด3 รอบ
จริงเหรอ
จริงบางทีคิดว่าพริกในตู้เย็นมี
อุ้ยฉันไม่ได้มาแม็กซ์แวลูนะเขาเปลี่ยนไปนะเนี่ย คือตั้งแต่พอเธอย้ายมาอยู่เธอก็แบบมาซื้อของให้ฉันไง
ใช่ ใช่
ฉันไม่เคยได้มาเลย หอมแดงแบบปอกเปลือกอะเครื่องต้มยำมันมีนะที่เนี่ยเครื่องต้มยำ เฮ้ยของตัวนั้นมันชอบมีอะไรมาลงแปลกๆเนื้อสัตว์อะไปดูดิ
ใช่ ใช่
ฉันชอบได้ปลาดุกหั่นจากที่เนี่ยอุ้ยปลาสลิดทอดอยากกินอ่ะ
ปลาหมึกนี่ไงที่เราอยากได้ไง
เออใช่หรอใช่ปลาหมึกอันนี้หรอ
อันนี้ปลาหมึกคางมันจะเหนียว
เออไม่เอาอ่ะ
กินได้เหรอ
ไม่กินปลาหมึกคาง
ไม่เราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆไง
เอาปลาหมึก
ไม่มันเป็นคางปลาหมึกอะนึกออกไหม
ไม่เข้าใจ
มันไม่ใช่ปลาหมึกอย่างเป็นตัวเล็กๆมันเป็นปลาหมึกทะเลปลาหมึกใหญ่ๆอะลูกแต่เขาเรียกว่าปลาหมึก
โอ้ยอย่างนี้ไม่กินหรอกอยากกินที่มันเป็นแว่นๆอ่ะ
คางปลาหมึก น่ะมันไม่มีขายได้อะ
ไหนใช่ใช่ใช่
แต่มันไม่มีนะ
เออ อ้าว
มีตลาดหน้าบิ๊กซี
โอ้ขี้เกียจไปอ่ะ ไม่ไปละ
ยายตูหนวดปลาหมึก1,300นะคะหนวดนึงอะค่ะ
ฮะ อันนั้นมันญี่ปุ่นไงเอาหมดจะเอาไหมล่ะ
ค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยเอาเท่านี้ก็พอเพราะว่าเธอไม่กิน มาก เอาไปลองกินแต่ที่บ้านเขาย่างแล้วก็ ไงอะน้ำจิ้มซีฟู้ดอะลูกรู้จักไหม
หรือ หอยลายผัดพริกเผา น่ากินนะ
อ่ะ
นี่เอาไปสองอัน มีพริกเผาปะ
ไม่มีพริกเผาไปดู
เอาไปดูพริกเผาแล้วปลาหมึกจะเอาไปทำไม
เอาก็เธอ
ก็เราไม่เอานั้นแล้วอะ ไม่เอาผัดกะเพราแล้วอะ
อ่ะ
ตอนนี้เมนูเปลี่ยนไปเรื่อยๆละเพราะว่าแม่คือแบบเห็นอะไรก็อยากทำอันนั้นจบ คือที่คิดไว้ไม่มีจริงนะ
พริกเผาเราก็ต้องไปดูทางนู้น
ไปสิป่ะ
พริกเผาค่ะ
ขอบคุณค่ะ ได้ไหม
ก็ได้นะพริกเผาอย่างเงี้ยไปผัดนี่ไงเห็นไหมเขายังผัด
โอเคเป็นไงคะเริ่มละทำอาหารของเราเหนื่อยไหมจ๊ะเจ๊เจ๊ต้อคุกกิ้ง
เหนื่อยค่ะแต่ก็สนุกลูก
<laughs> ทำอาหารให้ฉันเหรอแต่ว่าเธอทำช้านะอาหารเนี่ยกว่าฉันจะได้กินกว่าจะอะไร
เธอดูในครัวนะลูกดูกระทะ
ทำไมคะ
เตาแล้วก็เครื่องครัว ของใช้น้ำมัน แล้วโทรศัพท์ก็เก่าเนี่ย ลูก จะให้ไวได้ไงมันต้องช้ามั่ง
เดี๋ยวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับโทรศัพท์เก่า คือ
สัญญาณก็ไม่ดี
อยากได้ใหม่เหรอ
อะไรเราก็อยากได้ใหม่หมดเนาะเพราะว่าอันเตามันก็เล็กแล้วเวลาทำมันก็แบบ
โอ้ อยากได้เตาสองหัว
ใช่ อย่างน้ำมันก็น้อยไปหน่อย อย่างกระทะก็น้อยไหมลูกน้อยเนาะ
แล้วแต่อันจริงๆเธออยากได้อะไรใหม่
โทรศัพท์เตาแก๊สกระทะแล้วก็เครื่องครัวใหม่ที่อยากได้
ก็ไปช้อปปิ้งเองละกันเอาจริงๆร้อนเนาะห้องครัว
ใช่เรา
ต้องมีอะไร
มันต้องมีพัดลม และห้องน้ำก็ต้องมีตัวดูดอากาศโอ้ใส่เราต้องไปช็อปจริงๆซะแล้วเนี่ย
ก็ไปช็อปแล้วก็เดี๋ยวมาเบิกกับฉันไง
อุ้ยสุดยอด
ดีไหม วันนี้ปลาทูสองตัวแล้วอิ่มเนี้ยแค่นี้หรอ
เราก็จะมาตำน้ำพริกปลาท
อ๋อูแต่ต้องทอดก่อนแล้วก็ตำหรอ
ใช่ถ้าไม่งั้นมันจะไม่แซ่บ
อ๋อฉันนึกว่าเขาไปต้มไปอะไรเขาทอด
มันไม่ใช่สูตรของเขาปลาทูนี่ปลาทูนึ่งนะไม่ใช่ปลาทูสดลูก
โอเคต้องได้ย้ายมันอยู่กับฉันเบื่อปะแบบไม่มีเพื่อนเลยไม่มีสังคม
ไม่เบื่อคำว่าสังคมมันต้องใช้สำหรับตูนลูก
ทำไมอ่ะ
มันไม่ใช่กับต้อ
อ๋อเหรอแต่เธอไม่ได้เจอหน้าเพื่อนเจอเลยนะ
ฉันคุยกันทางผ่านไลน์
อ๋อ
เฟซบุ๊ก
เออไฮโซไฮเทคไฮเทคโนโลย
แล้วก็มีโทรศัพท์ไว้ทำไมลูกเราต้อง
ี ถามจริงๆสมัยก่อนที่ฉันแบบเล่น Facebook อะไรเงี้ยเธองงป่ะว่ามันคืออะไร
ใช่ จน
ไม่เข้าใจเลยใช่ปะตอนที่ฉันเป็นวัยรุ่นอะ
ใช่ จนเธอ เอา iPhone ให้ฉันใช้และฉันเล่น Facebook เป็นจำได้ไหม
อืม
คือเล่นเป็นตอนนั้นเลย
แล้วเป็นไงพอได้เล่น
มันก็ติดทุกวันเลย แต่ว่าบอกกับคนอื่นบอกว่าจะเล่นทำไมไม่รู้ Facebook ก็เปลืองเงินเล่นไปก็เท่านั้นแหละบางคนเขาก็เล่นเขาก็อินเนาะเขาก็แบบ
เออ
เจอคนนั้นคนนี้เขาก็พูดบอกว่าอู้เจอผู้ชายอย่างงู้นอย่างนี้บอกเล่นไปทำไมพอเราเล่นเองเราก็มารู้ไงว่า อ๋อ มันเล่นแล้วมันฟินอย่างนี้นี่เอง นอนไม่ได้ นอนไม่ได้
มันฟินเหรอ
นอนดึก
รู้จักไหมว่าการที่ฉันทำอาชีพ YouTube มันคืออะไรเมื่อก่อนอะ
ไม่รู้
แล้วไง แล้วพอแล้วได้มารู้จักตอนไหนว่า YouTube มันคืออะไรฉันทำอะไรยังไง
ก็มาอยู่กรุงเทพนี่ไงรู้จักแล้วเพื่อนก็บอกว่าเยต้อลูกทำอะไรแกยังไม่รู้เรื่องเลยเหรอ เราก็ไม่รู้
แต่เพื่อนเธอรู้เหรอ
รู้เพราะเขาเป็นคนใน
เขาเล่นโซเชียล
เขาเป็นคนในข้างในกรุงเทพไง
อืม
อันนี้เราจะมาลวกอันนี้ลวกนะ
มันคืออะไรอ่ะ
ชะอมไงลูก
เราจะเอาไปทำอะไร
ลว
ลวกแล้วทำอะไร
กจิ้ม
อ๋อจิ้มแหนม
อันนี้ก็จะลวก
โอเค
สองอย่างจะลวก
งั้นเดี๋ยวฉันไปนั่งรอนะ
เธอจะไปนั่งรอเหรอ
<laughs> เธอจะให้ฉันทำอะไรล่ะ
เธอจะไม่ช่วยฉันเลยเหรอ
อ่ะเดี๋ยวฉันมาช่วย
โอเค
ฉันไปนั่งรอก่อนเดี๋ยวฉันมาช่วย
โอเค
I'm feeling kinda Sexy people like me this way. No, I don't care for superficial, but I do it for pay. Yeah, I'ma spend my time on grinding till the day
แทนแดนอาหารของเราเสร็จเรียบร้อยสำหรับเย็นนี้ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ1 ทุ่มเราเริ่มซื้อของตั้งแต่5 โมงอะ6 โมง1 ทุ่ม3 ชั่วโมง
ใช่เพราะเราไปหลายที่ไงลูก
ฉันควรชิมอะไรก่อน
ต้ม
นี่ไม่ได้มีการเรียกไปชิมซักเมนูเลยนะไม่รู้จะถูกใจพี่ลี่ไหมเนี่ย
นี่จะใส่ทั้งมะนาวทั้งมะขาม
แซ่บเลิศถูกใจ
จะ
ไหนหอมมาไม่เห็นมีเลย
มีลูก
อ้าวนี่มีอยู่ นี่ต้องใส่หอมแบบนี้นะคือชอบกิน คือดิฉันชอบกินนะคะ
อันนี้ลองอันนี้ลูกผัดหอยลาย
เอามา ตักมาหอยลายแบบไม่ต้องแกะเลิศปะ เลิศเนาะ
อันนี้น้ำพริก ปลาทูตามแบบบ้านๆ
อร่อยฉันถามหน่อยเวลาแบบว่าเธอทำอาหารแล้วฉันแบบว่าบ่นแบบไม่อร่อยไม่ถูกปากเงี้ยเธอเสียใจปะ
ไม่อะ เพราะเป็นคนที่ไม่ค่อยทำอาหารอยู่แล้วก็เลยปรับปรุงตัวเองเรื่อย
มาทำอาหารช่วงนี้ใช่ปะช่วงที่มาอยู่กับฉัน
ๆใช่
สนุกไหม
สนุก
หรือว่าฉันแก่ไปฉันก็เหมือนเธอนี่แหละอยู่บ้านทำอาหาร
ฉันก็ต้องหาผู้เลี้ยงสักคน
<laughs> ผมชิมน้ำพริกก่อน เนื้อปลาทูเยอะมาก อันนี้ต้มเยอะไหมเดี๋ยวสำหรับพรุ่งนี้เนี่ย
ก็ต้มใหม่ได้ลูก
หรอ
หมดแล้วต้มใหม่ได้ เพราะว่าแม่ครัวก็อยู่บ้านตลอด ไม่เคยได้ไปไหนกับเขา
อุ้ยพริกอร่อยอ่ะพริกอ่อนอ่ะพรุ่งนี้กินอะไรดี
พรุ่งนี้เมนูบ้านเรา ต้ม
เป็นลูกสาวบ้านนี้ด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ
อะไรคะ
แม่ต้อกับข้าวน่ากินมาก
สุดๆเจ๊ต้อคุกกิ้งนะคะ
มาค่ะมา
เป็นลูกสาวบ้านนี้ได้ไหม
หนูก็ลองชิม
นั่งอยู่ตั้งนานนะครับคุณผู้ชม
กินข้าวยัง
ได้ยินได้แต่กลิ่น
กินข้าวยัง
น่าจะกินใช่ไหม
ยังไม่ได้กินแต่ก็อยากกินแต่ว่าอยากให้แม่กับลูกสวีทกันไปก่อน ขอกินหลังใหม่
ฉันจะบอกว่าเธอเป็นคนที่ทำแบบพวกต้มพวกอะไรอร่อย
ต้มพวกต้มอ่ะต้อจะถนัดทำมากกว่าเพราะว่าอยู่ ที่นู่นอ่ะ ทำงานอ่ะ ชอบกินต้มยำ ต้มยำนี่ชอบมากไม่รู้เป็นอะไร
ทำเองเหรอ
ใช่ แล้วกลิ่นมันไม่ฉุนไงไม่เหมือนพวกผัด
แต่เธอก็ชอบกินน้ำพริกปะ
ชอบ เป็นอะไรที่ชอบมากน้ำพริกน้ำปลานี่ขาดไม่ได้
ตอนช่วงมาอยู่แรกๆอ่ะ แม่ฉันอะคือฉันเป็นคนติดกินแบบ เนื้อหมูเนื้อไก่อะไรเงี้ยคือแม่ฉันทำเมนูอะไรรู้ปะ เอาซี่โครงไก่มาต้มแล้วบอกไหนฉันไหนเนื้อฉันหาไม่เจอ แม่ฉันบอกว่าเธอก็กินกันอย่างนี้แหละ กินเนื้อติดซี่โครงแบบนิดๆอะแต่นางก็ปรับปรุงพัฒนาขึ้นตั้งแต่ย้ำอยู่เหมือนกันว่าแบบว่า
เธอไม่ได้กินอาหารที่บ้านทุกมื้อนะคะเวลาไปทำงานเธอก็กินข้างนอก
ฉันก็กินบ่อยนะคะตื่นมาฉันก็กินเลยทุกคนไข่ปลาทู ชอบกินมากชอบกินตรงท้องตรงหัวตรงไข่อย่างเงี้ยแปลกๆตรงเนื้อไม่ค่อยกิน อร่อยนะ มื้อนี้ถูกปากถูกใจ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ฉันติดตามชีวิตเธอช่วงเย็น เนาะมาไปซื้อกับข้าวมาทำอะไรอะไรใดยังไงเนาะ สนุกนะ
สนุก
<laughs> แต่ชีวิตก็มีแค่นี้จริงๆคือนางก็จะตื่นมาละเก็บกวาดบ้านซักผ้าหาข้าวให้กินแล้วก็อยู่กับหมา ก็เป็นชีวิตบั้นปลายของความเป็นแม่คนที่ต้องดูแลลูกวัยสาวสวยสะพรั่งหน้าตาดี มีราศี ใช่ไหม
จ้ะ
ขอบคุณมากสำหรับอาหารมื้อนี้นะคะเนี่ยถ้าเกิดมันยังกินไม่หมดก็แช่ตู้เย็นนะเดี๋ยวฉันกินอีกอร่อยมาก เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนวันนี้เจ๊ต้อคุกกิ้งขอลาไปก่อนค่ะด้วยบทเพลงหนึ่งบทเพลง เป็นนักร้องนะ ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ร้องเพลง ร้องเพลงอะไรลูกกินข้าวร้องเพลงเหรอ
Miniskirt on, dip my body in glitter. Platform sneakers on the. I know when he come, he ain't never gonna leave me.
Let's get this money. 1 yen, better know I'm on it.